มา
ครับ
อ่ะลูกยินลูกวอล่าสุดเพิ่ง เป็นวันเกิดพี่ลูกยิน
ใช่ฮะ
เออเป็นยัง ไงคะมีแบก
Happy Birthday มา
เค้กไปเซอร์ไพรส์เขาเนาะ
ใช่ครับผม
เออ
ก็โดนเซอร์ไพรส์กลับโดยการเข้าไปแล้วก็เจอญาติเขาประมาณ20กว่าคน
อ๋อเหรอ
ผมก็ทำตัวไม่ถูก รู้เปล่าไอตอนที่ผมแบบ Happy Birthday to you อ่ะ
อ๋อ อืม
ผมยังหาตัวหยิ่นไม่เจอเลยนะเข้าไปในบ้านแล้วก็
เออ
อยู่ไหนวะ แต่ก็ต้องร้องต่อไปฮะ
เออ ก็คือแบกเข้าไปในบ้านเขาเลย
ใช่ฮะ
แต่ว่าบ้านเขาใหญ่มาก
โอ้ใหญ่ อันนี้คือครึ่งหนึ่งของบ้านเรานะ
เหรอ
สถานที่แบบตอนเนี้ย
อ่า
อืมแต่ดูแล้วหญิงก็ไม่น่าจะเชื่อว่าบ้านตัวเองเหมือนกันดูหน้า
เออ
ผมไม่ทำงานแล้วนะ
<laughs> มันพิเศษยังไงบ้างคะเขาไปเซอร์ไพรส์เราวันนั้น
สำหรับปีนี้เออ
ก็พิเศษนะครับผมวันนั้นเป็นวันที่เหมือนฝันนะ
อืม
คือคุณเคยฝันแล้วมีคนที่เคยรู้จักในชีวิตแล้วไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันได้ไหม
อ่า
วันนั้นจะมีทั้งลูกน้องเก่าที่โรงงานพ่อผม
อ่
เออ
มาเยี่ยมแบบไม่ได้เจอกันหลายแบบเป็น 7-8 ปีอะมาด้วยแล้วก็มีญาติจากต่างจังหวัดมา
า เออ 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 เออ
ซึ่งเขาก็ไม่ค่อยได้รู้จักกันมากขนาดนั้นนะสองคนนี้แล้วไหนจะมีครูนี้เข้ามาอีกเป็น3
อ่าฮะ
คนที่ไม่รู้จักกันผมได้ยืนมองเค้กแล้วก็
เออ
ผมฝันหรือเปล่าวะ
เหมือนจักรวาลผสมผสานเออ
มันงงไปหมดเลยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ก็โอเคมันก็เป็นเรื่องจริงฮะ
เออซึ่งวันเกิดปีนี้เราตั้งใจยังไงบ้างพี่หยิ่นก็คือมันมีของขวัญอะไรยังไงให้ตัวเองบ้างฮะ
ยังไม่ได้มีให้ตัวเองเลยครับใช่ก็ไปเรื่อยๆให้ที่บ้านก่อน
อืม
ให้ที่บ้านก่อนเดี๋ยวเหลือๆแล้วค่อยให้ตัวเองได้อยู่
เออ
อืมแล้วอย่างวอนอกจากเค้กมีอะไรให้เขาอีกไหม
เออ
มีเทียนฮะ
เทียนเนาะ
เทียน
มีไฟแช็กให้
มี
แต่ไม่ได้จุด
เออ
เดี๋ยวให้เขาเก็บไว้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นมือสอง
เออ เออ แต่เห็นเหมือนกระซิบว่าเราแอบซื้อทองให้พี่หยิ่นเหรอจะซื้อทองให้เหรอ
อุ้ย เนี่ยไปบอกเขา
เอาเหรอเอารุ่นเหรอโอเค
กระซิบอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ใช่แล้ว
ไม่มีอะไรให้เขาเลยเหรอคะเป็นของขวัญให้น้อง
มี
มีซื้อไว้ให้แล้วเตรียมไว้แล้ว
ยัง
อ่าแล้วก็ไม่ได้คิดไว้ด้วย
เพิ่งคิดเมื่อกี้เพิ่งคิดได้เมื่อกี้เลยว่าต้องซื้อ
อ่า ว่าควรจะมี
อะไรมันจริงบ้างวะ
เดี๋ยว ว่าอันนี้งงแล้วว่าต้องจับใจความยังไงก่อน
อย่างหยิ่นเองก็ถือว่าบ้านนี่คือเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้ครอบครัวแล้วไหมตอนเนี้ย
เออ
ใหญ่แล้วครับใหญ่
เออ
บานปลายด้วยครับ
บ้านบานไปแล้วเนาะ
บานปลายไปแล้วครับ
ตอนนี้คือตกแต่งหรืออะไรยังไงครบหรือยังคะ
ผมไม่เน้นสวยแล้วเน้นอยู่ได้แล้วตอนเนี้ย
หรอ
ก็เอาให้เสร็จตามที่คิดไว้แล้วก็ไปจัดการกันเองเลย
อ่า
จริงๆอะไรในบ้านที่มันบานปลายมากที่สุด
โหส่วนมากจะเป็นพวก built-in ทั้งหลายพวกนี้จะบานปลายครับ
อืม มีรื้อทุบถอนอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ไม่ถูกใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีทุบกำแพงออกไปเพื่อให้มันกว้างขึ้นบ้านจะดูโปร่งมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออซึ่งก็ตอนนี้ก็คือเรียกว่า วางแผนไม่ถูกแล้วว่าจะทำอะไรยังไงก็คือตอนนี้ปล่อยแล้วปล่อยเลยไปเซอร์เลย
ปล่อยเซอร์แล้วเพราะว่าละมีที่บ้านมีหลาย character มากแบบบางคนเป็นแบบเรียบง่ายมินิมอลบางคนแบบ luxu อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เอาเลยคุณอยากแต่งกันโซนไหนแต่งเลย
เออ เออจริงอืมอย่างนี้เราผ่านประสบการณ์นี้มาเราก็สามารถแนะนำพี่วอเขาได้สิว่าแบบเอ้ยว่าตรงไหนต้องระมัดระวังในการทำ
ผม
อ่า
บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้อยู่ครับพอจะนะได้อยู่
ดูเหมือนหนักใจเหมือนกันเนาะ
หนักใจ เซ็นสัญญาให้ ชัดเจน ทำอะไรให้มันมีลายลักษณ์อักษร
เออ
เดี๋ยวมันบานปลายนะครับ
แสดงว่าเราโดนเรื่องเกี่ยวกับค่ารับเหมาที่มันแบบ สูงใช่ไหม
จริงๆมันก็สูงอยู่ครับก็คุมได้อยู่
มันตามกำหนดไหมหรือว่ามันเจอปัญหาไม่ตามกำหนดเหมือนคนอื่น
มันเลยครับเลยอย่าใช้คนรู้จักด้วย
ก็ให้คนนั้นไปอ่ะแนะนำคนนั้นไปให้เหรอ
อย่าใช้ ไม่อย่าใช้คนที่แบบสนิทกันแบบพอจะรู้จักกันมันลำบากใจ
อ๋อเดี๋ยวพี่บอก
อ๋อ
อันนี้แบบไม่รู้จักกันแล้วมันต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้จบ
เกรงใจ
จบเออ
เหมือนเอาคนที่คุยงานแล้วมันขาดได้เลยใช่ไหมหมายถึงว่า
ใช่ที่แบบเราไม่รู้จักกันแต่คุณเป็นลูกจ้างนายจ้างพอ
อ่า
เออ
คุยรู้เรื่อง
อย่างนี้พี่บอลเราเข้าไปดูบ้านเขาแล้วเป็นไงเราเห็นสไตล์บ้านเขาแล้วเป็นแบบยังไงคะในฐานะที่เราเรียนด้านนี้มาโดยตรง
ก็เป็นบ้านที่เอ้ยก็ดูอบอุ่นดีครับ แล้วก็มีความ หรูหราซึ่งเขาก็ดูมีคลาสอยู่
อ่า
มีแบบ อะไรที่มันเป็นลาย อะไรว่าหินอ่อน
ไปนอน
เออมีหินอ่อนอะไรบ้างแล้วก็การจัดวางอะไรอย่างเงี้ย
หินอ่อนวอเบิล
ก็ดูมีฟังก์ชันครับแบบว่าใช้งานสะดวก
ดูแบบเป็นงานศิลปะผสมผสานอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อาจจะมี
เดินซอง
ไม่
<laughs> เลยเหรอเรเนซองส์
แปลว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ
เออ
ยุคฟื้นฟู
โรงแรม
<laughs>
โรงแรมไงจะต้องเนี่ย
เออและอย่างตอนนี้ของบ้านพี่วอไปถึงไหนแล้วคะ
ฮะ
ก็ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับเหลือเช็คความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้คนเขามาเช็คว่าจุดไหนต้องแก้อะไรบ้าง
แล้วเราบานเหมือนเขาไหมครับ
เออ
ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยครับ
ยังไม่ได้เลิก
เออ
ว่าจะแบบซื้อเตียงมาตั้งเลยแล้วก็
แล้วก็นอนไปเลย
ไม่ต้องแต่งอะไร
โอ้เป็นคนแบบติดดินมาก
อยู่ง่ายกินง่ายอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเจอครอบครัวพี่หยิ่นแบบเรียกว่าทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาในบ้านครั้งแรกเลยไหม
เรียกได้ว่า ไม่ใช่ครั้งแรกครับ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่
เยอะขนาดนี้ป่ะ
เยอะขนาดนี้เยอะมากๆครับ
เออ ได้พูดคุยแบบว่านานๆอยู่ด้วยกันใช้เวลา
ผมไม่รู้อ่ะแล้วตอนนั้นผมหิวมากเขาชวนผมกินผมก็นั่งกินเลย
อ่า ก็ไม่สนใจอะไรละ
ไม่สนใจเลยผมกินอย่างเดียว
ไม่ได้คุยอะไรกับคุณพ่อคุณแม่เขาเลย
มีคุยนิดนิดเดียวครับ
เออ
ไม่เดียวโต๊ะมันรองรับได้ประมาณเต็มที่8
เขาถาม
คนนะครับวันนั้นอยู่กับ20
อ่า โอ้โห
โอ้โหนั่งแบบตั้งแต่โซฟาลากยาวมาถึง
แขก
อ๋อ
โต๊ะอะ
เป็นบุฟเฟ่ต์ค็อกเทลอย่างเงี้ยเหรอเดินตักได้เลย
เป็น
มีอาหารแบบ
ใช่ฮะ
ชาวเหนือไงเขาเป็นคนเชียงรายกันญาติเขาก็เลยทำอาหารไว้มีแกงฮังเล
อ๋อ
แกงไตปลาอะไรเงี้ยฮะ
มีพวกแบบ ไม่มีไตปลา
เออ
แกงไตปลา
ครับ
โอ้ย
มาอยู่ใต้
มันผิด ที่ครับใช่
เหนืออะไรอันนี้เหนือสุราษฎร์ปะเนี่ย
เหนือความคาดหมายแล้วมัน
เออ มันมีอะไรความจริงบ้างอะตอนเนี้ย
ผมมาพูดจริงหมดเลยแต่ไปเรื่อยอยู่คนเดียว
ถ้าถามเรื่องแฟนมีตหน่อย
เออ
เออ
เหมือนมันมีอะไรอยู่ๆ
ยกเลิก
ผมก็
มันยกเลิกไปมันเกิด
จะทำเต็มที่ฮะ
มิดยก
อ๋อ
<laughs> แฟนมีตยกเลิก
อ๋อหมายถึงว่าอ๋อมิดคนรัก
เออมีคู่ยกเลิก
ยกเลิกครับใช่
ได้ครับได้
แฟนแฟนเสียใจมากเราอยากจะบอกแฟนๆยังไงบ้างว่าเออติดตามงานหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
รอติดตามงานได้ครับไม่เร็วก็ช้า
ได้ครับ
เดี๋ยวก็ต้องมีอยู่แล้วเนาะ
ไม่เร็วก็ช้ามีแน่นอนครับผมไม่ต้องผมไม่หนี
เออ
เออจริงๆเราเสียใจมาเพราะมันโปรโมทยังไม่ถึงเดือนแล้วคนรู้สึกว่าอุ้ยตั้งเป้าว่าอยากไปดูเรา
เออเออ
ก็นิดนึงเองครับเพราะว่าเหมือนแฟนๆก็คาดหวังไปแล้วว่าอยากให้เป็นแบบนี้แล้วมันเป็นแฟนมีตในรูปแบบของซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอาจจะเป็นกลิ่นอายครั้งสุดท้ายของซีรีส์แต่ก็
อืม
ทุกอย่างทั้งมวลผมว่าผู้ใหญ่คงคุ กันหมดแล้วแหละว่าเราเป็นแบบแค่เด็กที่ทำมีหน้าที่ทำงานไปอะไรก็ตามที่เขาตัดสินใจกันดีกว่า
อืม อืม แล้วอย่างนี้ต้องเราจะปลอบใจแฟนๆยังไงอะคะเออหรือสานฝันหรือจะมีโปรเจกต์อะไรกันออกมาก่อนแบบ
สานฝันสานฝันเขาไว้เออ คู่กัน
ปลอบใจหน่อย
ก็
คันปากแต่ว่าไม่มี
ทำไมนะ
<laughs> มันคันปากอะ
แต่พูดไม่ได้
คือมันมีแต่มันยังพูดไม่ได้ใช่ไหม
อ่ะแสดงว่ามีพยักหน้าก็ได้
เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ครับผม
เดี๋ยวเราว่ากัน
ค่อยว่ากันแล้วกันนะ
เดี๋ยวก็มีอะไรแน่นอนเนาะปลอบใจ
มีแน่ครับมีแน่
อ่า
เพราะว่าหน้าเราไม่มีพิรุธเลย
โอเคโอเค
โอเคครับ
อินเสิร์ตครับลูก
อ่ะ